นี่ อ่าครับผมชื่อ Isamu shinobi อ่านี้ไม่มาคัดเกมนะ <laughs> วันนี้มาดู ถ่ายอันนี้ อันนี้คือ เมาส์ปากกา เมาส์ปากกาเป็นยังไง นี่ เป็นอย่างนี้ โอ้ยนะ <laughs> ไอตรงด้านข้างไม่ต้องมาสน อันนี้เป็นกองขยะ <laughs> โง่ๆ อันนี้หนังสือเกี่ยวกับสอนพวกลงสีตรงนั้นแหละ ดูดู อันนี้ layer เราประมาณ สิบห้า layer นี่ layer นะ สิบห้า ไม่เยอะ แต่โคตรน้อย สำหรับเรา บางคนบอกเยอะ แต่เราสำหรับเราโคตรน้อย <laughs> สีก็ ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น และไอ้อันนี้ก็กล่อง ไอ้กล่องนี้ไม่ต้องสนใจ <laughs> มันแค่ของจิปาถะ อันนี้แก้วน้ำ นี่ นี่ อันนี้กล่อง นู่นนี่นั่น อันนี้เป็นกล่อง ไอ้กล่องเนี้ย มันคือกล่อง กล่องกับไอ้ของอันนั้นแหละ นั่นแหละ ของเราเดี๋ยวเดี๋ยวน้องจะถามว่าพี่ใช้เมาส์ปากการุ่นไหน รุ่นนี้ วินซ่า ในรุ่นวินซ่านะ ในกล่องนี้มีเหมาะ อันนี้เป็นไมโครโฟน อันนี้ <laughs> ของกล่องเสื้อผ้ากล่องหน้าจอเลื่อน อันนี้หน้าจอ สารพัด นั่นแหละ สีแสงสวยมาก สวยจริง สวยจริง อันนี้ลองแบบ เห็นไหม อันนี้ลงสีได้ ต้องลงสีแบบ ทีละนิด อุตส่าห์แบบลงสียังไม่เสร็จเลย <laughs> มัวแต่เล่นยูกิ เราแบบติดยูกิมาก อันนี้เป็นเล็บ อันนี้เล็บนะ ไม่ต้องย้ายกัน ย้ายน่าจะลำบาก นี่ นี่ขวาได้ <sighs> เราแค่มาบดแค่นี้แหละ คลิปเราก็ไม่ยาว ใช้ตัดใช้อันนี้อัดแค่ ห้านาทีกัน หนังสืออันนี้ อันนี้หนังสือนะ จะดูว่าหนังสือเป็นยังไง นี่นี่นี่หนังสือหน้าตาเป็นอย่างนี้ หนังสือน่าจะเกี่ยวสอนพวกโปรแกรมคลิปสตูดิโอมากกว่า นี่เห็นไหมเนื้อหาเป็นอย่างนี้ แต่เราก็ปิดก่อนนะ <laughs> อันนี้สปอนเซอร์เรา เราไม่ได้ เขาไม่ได้จ่าย แต่เราจ่าย <laughs> เป็นมุกที่เก่าเก่า ดักแก่มาก อันนี้ อันนี้พูดจริงอะ เราไม่ได้โม้นะ ไอ้มุกโคตรดักแก่ ส่วนอันนี้ก็ <laughs> Nintendo เครื่องเกมนั้น อันนี้จอย ของจิปาถะ อันนี้อ่ะ อันนี้ไมโครโฟน ไมโครโฟน เอาละ ก็ห้านาทีแล้ว ก็ขอปิดคลิปก่อนกันนะ วันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่อยากที่อะไรก็ ผมไปก่อนนะ บ๊ายบาย